เก๋งเข้าใหม่เอาใจลูกค้านะคะถามหากันเยอะมาก Corolla Altis เมื่อไหร่จะเข้ามาตอนนี้เข้ามาให้แล้วนะจ๊ะแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดกันเลยทีเดียวนี่เปิดห้องเครื่องโชว์ไปเลยนะคะให้เห็นห้องเครื่องเลยนะว่ามาสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ ย้ำอย่างที่เนเน่บอกว่านานๆเข้ามาทีลูกค้าถามหาเยอะเพราะฉะนั้นใครรอใครถามหาอยู่ต้องมาจัดค่ะกระจังหน้าสวยๆเลยค่ะคานหน้าโคมกระจังหน้าโครเมียมนะคะตาไฟใสๆดวงใหญ่ๆมาเลยทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปิดห้องเครื่องก่อนจ้า นี่นะจ๊ะหน้าสวยๆเลยจ้า ใครที่ชอบนะคะที่โดนใจนะจ๊ะมาจับมาจองได้เลยตรงไหนมีริ้วรอยรู้สึกโอ๊ยไม่สบายใจเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใจเย็นๆ มาดูที่ด้านข้างกันค่ะคันนี้ นะคะแม็กได้เป็นแม็กอลลอยจาก toyota เลยนะแม็กสี two-tone ไปเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะลูกค้าจ๋าเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเพราะคันนี้น้องเพิ่งเข้ามา ยางเป็นยางเดิมจากลูกค้าอยู่นะจ๊ะกระจกมองข้างนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้นะจ๊ะอยู่ที่ด้านข้างคันนี้เปิดด้านในให้ดูสักนิดหนึ่งนี่ แอบเปิดกระจกไว้เพื่อลูกค้าจะได้เห็นรายละเอียดด้านในรถนะคะคันนี้ด้านในสีสวยมากเพราะว่าเป็นสี two-tone นะคะเป็นหนังด้วยทำความสะอาดกันง่ายๆเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวสปาภายในสปาเบาะให้นะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าจ๋าสบายใจหายห่วงนะคะคันนี้นี่แกะตรงนี้ให้ดูเลย รอยอาร์คเดิมจากโรงงานนะจ๊ะไม่มีชนหนักมาไม่มีน้ำท่วมมาไม่มีไฟช็อตไม่มีไฟไหม้แน่นอน นี่เรียงสวยๆเลยนะคะเรียงเป็นเม็ดสวยๆเลยใครชอบด้านในที่เป็นสี two-tone แบบนี้นะคะเป็นสีดำตัดกับสีเนื้อเบจนะคะตอนคันนี้ต้องโดนคันนี้ต้องจัดนะคะ คันนี้นะคะ ไฟด้านหลังเนี่ยเป็น LED นะทุกคนใครที่ชอบนะคะไฟด้านหลังตรงนี้นะคะเป็น LED เลยเนเน่ให้ดูนะคะตรงนี้นะ นี่นะคะ Corolla Altis นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ ใครที่อยากได้คันนี้ต้องรีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยค่ะช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์ ไลน์สะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาโอ้ยลืมบอกว่าคันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะใครที่ขับเข้าเมืองบ่อยๆเจอรถติดเยอะๆนะคะไม่อยากเหยียบคลัตช์ให้มันเมื่อยขาคันนี้ต้องโดนคันนี้ต้องจัดนะคะและลูกค้าที่อยู่ใกล้สาขาของเราทั้งสองสาขาแจ้งเข้ามาทักเข้ามานะคะว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โลเนเน่มีโปรดีๆมาแจกจ้ะไม่ว่าจะเป็นรับรถรับทองนะคะรับรถได้น้ำมันเต็มถังได้รับหน้ากล้องหน้านะคะไปฟรีแล้วช่วยเติมน้ำมันกันอีกถึง6 เดือนนะคะถ้าอยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมา
จากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ